สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เวลา5 โมงแลงนะครับเมื่อนี้ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ทำการแสดงอยู่ที่บ้านส้มป่อยตำบลส้มป่อยอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งหน้างานตอนนี้เวลาประมาณ ยังบ่ทันได้ถึง5 โมงแลงพี่น้องข่อยร้อนข่อยนอนบ่ได้ข่อยเลยลุกมาอาบน้ำ ข่อยเลยตื่นเอาซะเลย มื้อนี้หมอลำ4คณะนะครับอยู่ห่างกันบ่ไกลคณะซานเล้าบันเทิงศิลป์ทำการแสดงอยู่อำเภอจัตุรัส คณะหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่อำเภอเมืองนะครับ แล้วก็ คณะใดอีกล่ะแก่นนครบ่กับคณะใดอีกนะครับทำการแสดงอยู่จังหวัดชัยภูมิ4คณะ บ่ได้ห่างไกลกันเลยครับพี่น้องแต่พี่น้องชัยภูมิเป็นเมืองหมอลำเลยพี่น้องคณะใดมาเล่นก็คนหลายคือเก่านะครับตอนนี้ระบบ ลำโพงระบบเครื่องเสียงของเราก็ได้ขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับโครงเหล็กนั่งร้านก็ขึ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ทีมงานฉากกำลังเร่งติดนะครับทีมงานฉากทีมงานจอของเรานะครับกำลังเร่งบาดนี้พี่น้องมาเบิ่งบาดนี้ เวลา5 โมง นะครับสาดก็เริ่มมาแล้วงานนี้เป็นงานฟรีพี่น้องงาน <coughs> ถ้าจำบ่ผิดสิเป็นงานบวช ถ้าจำบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อ งานบวช ลำโพงครั้งนี้ก็ขึ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอของเราใช้เวลาบ่โดนเพราะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับพี่น้องยกขึ้นคราวเดียวเก็บก็เก็บคราวเดียวขึ้นก็ขึ้นคราวเดียวตอนนี้ทีมงาน ระบบจอนะครับกำลังเร่งติดตั้งฉากกำลังกะเร่งประกอบนะครับพี่น้องทันหน้าการหน้างาน 100% เพราะว่าเหลือเวลาอีกหลายพี่น้อง นะครับ ที่ สาดเราก็ได้เครื่องสนามแล้ว หม้องนี้เคยมาทำการแสดงปี58เคยมาลำกับพ่อวีข้อยน็อกตั่วพี่น้อง แต่กี้ก็สมัยบักอ้ายคือกันล่ะวะ บ่ทันได้แสดงแล้วข้อยเป็นแนวใหม่แล้ว สาธุวันนี้เราเล่นอยู่ที่ศาลปู่ตา นะครับพี่น้องครับพระยาบรมอนุวงศ์ชัยชนะ ข้าหลวงใหญ่นะครับอยู่ศาล เพิ่นสิพาเข้าไปนั่งมื้อแลงน่าสิมีรำถวาย นะครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นกำลังจัดเครื่องบวงสรวงอยู่ บ่น่าจะมีแท้ๆล่ะ นะครับสาธุ โอ้ยเข้ามาสุกินธูปกินเทียนศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่เอ้ย เดี๋ยวสิได้กลับมาไหว้นะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเราเบิ่งซะก่อนนะครับมื้อนี้เราเล่นอยู่ที่ศาลหลวงปู่เลยนะครับ จำบ่ผิดน่าสิเป็นงานแจกข้าวล่ะพี่น้องแต่ว่าต้องรอเบิ่งก่อนถ้ามันเขาเบิ่งผิดมื้อก็บ่จัก พามาเบิ่งร้านค้าร้านขายบัดนี้พี่น้อง สองฝั่งทาง <coughs> นี่แถวนี้เราจะได้เงินข่อยก่อนหมู่นี่หมากไม้ ร้านค้าอยู่สองฝั่งทาง ถ้ามันแดดร้อนเราก็ย่างบ่ไหว ของกินก็บ่อึดคือเก่าล่ะพี่น้อง อึดแหน่แต่เงินซื้อ นะครับ นี่คือระบบหน้างาน โอ๊ยย่างแล้วกูเมื่อย อะ ฉากของเรา นะครับ ถูก แสงแดด เรียบยาบๆ ทราบว่าเบิ่งระบบหลังเวทีบาดนี้ อันนี้รถ อุปกรณ์ จับจองที่นั่ง แต่ละแผนกแต่ละทีม นะครับพี่น้อง ได้บ่ล่ะ รถอุปกรณ์การดนตรี ทีมขนแผนกขน โอ้มีร้านค้าอยู่ไกลอุ่นใจจ้ะพี่น้อง บาดนี้สิพาไปเบิ่งครัว ของเรา คุณยายพวงผกาเพิ่นเฮ็ดหยังกินน้อ มาแล้วนะครับ ไปต้องแนวอยู่แนวกินโอ้โธ่ พูนหม้อหมูโลมื้อนี้ได้เมนูหยังน้อ
ต้มจืดค่ะต้มจืดหมูสับ
โอ้ต้มจืด ต้มจืดหมูสับพี่น้องเต็มหม้อผู้รู้จะได้ตักออกต้มใหม่ <laughs> เฮ็ดโพดเฮ็ดว่า
จ้า
หอมแล้ว
จ้ะ ให้อิ่มไปเลยเต็มที่เวียนสองรอบก็ได้
อืม ผู้ลางคนกินอยู่เบิดคืน
แม่นกินอยู่เบิดคืน
เมื่อยเนาะ
ลงหานมาก็แล่นใส่พวง
เออลงร้านมาก็ นี่ อันหยังน้อมายุ่มมาย้อยอยู่ทางพู้น อันคุณตา
พ่อใหญ่เลาเอิ้นเจ้า
<laughs> ตาผู้ใส่ซิ่นนี่ล่ะค่ะ
แม่นหยังล่ะพ่อปู่
<laughs> ได้หยังล่ะสู่ อั่น ลูกเผิ้งลูกเทียนกินน่ะ
อั่น ต้มผัดแกงทอด
เออ ตำผักแกงทอดเหรอ
จ้า
คือเห็นฝานบักหุ่งโป๊กๆสิตำยามใด
อั่น สิตำจักหน่อยล่ะค่ะตำยามใดก็อย่ามายากนำค่ะ
ตำจักหน่อยบ่ เอาแหน่ก็สิบ่เอิ้นกินแหน่ติเดี๋ยวนี้ บ่ห่วงป้าห่วงลุงตั่วนี้เนาะคนผู้นี้เนาะ
โอ๊ย ก็ห่วงเนาะ คิดต่อป้าต่อลุงเนาะ
<laughs> นี่ติหม้องอยู่
แม่น เลาสิเมี่ยงแล้วเลาสิจัดแจงสถานที่
อืมเออเอาพอชายใส่สิ <laughs> พ่อลุง <laughs> ลุงพวง อันนี้ก็สิมีทางหลังนี่พี่น้อง พู้นหม้องตู้ข้อยนอนอยู่พู้น หนองน้ำในตำนานข้อยเดะนี่ <coughs> พู้นๆๆรถบัสจอดพู้นข้อยว่าอยู่ข้อยไปได้ยินเสียงเหล็กเสียงขางดังเคิมๆเค็มๆมันแจจอดคนละหม้องกันนะครับพี่น้อง แต่ว่านี่ อั่นหมอลำก็สินอนอยู่แถวโรงจอดรถนี่นะครับ อย่าย่างไปทั่วเด้อ มื้อแลงตกสาเด้อ เซสะเซซ้ายมาตกถ่วนแล้วเดะนี่นะครับพี่น้อง ระบบหลังเวทีก็สิมาประมาณจั่งซี้นะครับ ผู้ลุกผู้นอนก็สิมี ผู้ครัวก็เร่งเฮ็ด แม่นกก็เอาครัวมาลงไว้แต่วันนะครับ พวงผกาก็สิตื่นมาบ่าย 2เพิ่นสิตื่น จะเบิ่งต้นบักหุ่งเลา เลาคือเพิ่นสมเลาเป็นแม่ค้า ป๊าด ต้นบักหุ่งจั่งมางามแท้ นี่แหละพี่น้องตำบักหุ่งแซ่บเดะตำบักหุ่งแนวนี้ คนจั่งใดไปฝานบักหุ่งงามกะด้อกะเดี้ยนี่ล่ะ ตำบักหุ่ง อั่น ฝานจั่งซี้ข้อยจั่งมัก อั่น แม่ค้านั่น อั่น เขาเจ้าใช้แนวขูดมันบ่เป็นตาแซ่บ
ข้อยอยู่ร้านตำบักหุ่ง
ฮะ
ข้อยขายของอยู่สามย่านแต่กี้เออ
ติ
อยู่ระยอง
อ๋อ เหรอ
แม่น
อั่น ผัวป๋าก็เลยคืนมา
ผัวป๋าก็เลยคืนมา
เอ้ย เนาะยาย
ส่วนมันได้อีหลีแต่ว่าเด้เดี๋ยวพวกผมมันอยู่มันตอนจ้า
เบิ่งตั้งแต่ข้อยคือจั่ง อั่น คนระยองเปียง
อ๋อ ติ คนระยองเป็นจั่งซี้ติ
แม่น คนระยองเป็นจั่งซี้
ว้าย มาตั้งว่าแท้ห่ามึงเอ๊ย
เห็นบ่
อืม นะครับพี่น้อง ระบบหลังเวทีของเราก็กำลังจะเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางนะครับ อันนี้ทีมคอสตูมของเรากำลังจัดเตรียมกางเต็นท์ กำลังลงขนลงหยังกันนะครับ ทีมกางเวทีก็เร่งไผเร่งมันพี่น้อง บัดนี้ กะสิรอเวลาทำการแสดงนะครับ พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อ ทีมงานลูกเต้าซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ทำการแสดงอยู่ที่บ้านส้มป่อย ตำบลส้มป่อย อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมินะครับ มื้อนี้หมอลำสี่คณะอยู่ที่เมืองชัยภูมินะครับ ของมื้อคืนนี่ก็เล่นใกล้กันครับ หมอลำใจเกินร้อย มื้อคืนหมอลำใจเกินร้อยอยู่ที่วัดหลวงปู่เจริญนะครับ ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ก็ทำการแสดงอยู่บ้านปะโค อำเภอกุมภวาปีนะครับ มื้อนี้ก็นำก้นกันมานะครับ บ่ห่างไกลกันอีกแล้ว คือเก่าคือเดิมนะครับ พี่น้องใกล้ไสไปหั้นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ทีมงานหมอลำสี่คณะ <coughs> นะครับ คณะซานเล้าบันเทิงศิลป์ คณะหมอลำใจเกินร้อย คณะแก่นนคร อีกคณะหนึ่งจะแม่นรัตนศิลป์ หรือว่าคณะใดเนี่ยพี่น้องจำบ่ได้ อยู่ที่อำเภอหนองบัวระเวบ่ ฮึอยู่ไสข้อยก็จำบ่ได้นะครับ พี่น้องใกล้ไสไปหั้นเด้อพี่น้อง จังหวัดชัยภูมิเป็นเมืองหมอลำ จังหวัดมักหมอลำ ฟังหมอลำดีนะครับ เล่นอยู่ไสพี่น้องให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันอยู่ด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อน พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอย่าลืมมาชมการแสดงของทีมงานเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ